ในที่สุด PUBG Mobile เวอร์ชัน2.9 ก็พร้อมที่จะเปิดตัวกับทุกคนแล้ว แน่นอนว่า World of Wonder ก็ได้รับการอัปเดตในหลาย ๆ ส่วนเช่นกัน ไม่เพียงแต่เทมเพลตแผนที่ใหม่ แต่เรายังได้เพิ่มอุปกรณ์ gameplay ของตกแต่ง และวัตถุประเภทสิ่งก่อสร้างใหม่มากมาย เพื่อมอบสภาพแวดล้อมสำหรับการสร้างสรรค์ที่ดียิ่งขึ้นให้กับทุกคน ในการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนี้ เราได้ปรับปรุงอุปกรณ์ gameplay การปรับแต่ง และส่วนอื่น ๆ ที่มีอยู่เดิมไปพอสมควร ไปดูกันเลย เทมเพลต gameplay ซ่อนแอบ ผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็นฝ่ายซ่อนตัวและฝ่ายค้นหา เพื่อร่วมเล่นเกมซ่อนแอบสุดมัน เทมเพลตแผนที่เปล่าหมู่บ้านหิมะ เทมเพลตแผนที่เปล่าขนาด 2,000 คูณ 2,000 ที่สามารถแต่งเติมความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างไร้ขอบเขต นอกจากนี้เรายังได้เพิ่มเทมเพลตแผนที่โดดเด่นที่สร้างสรรค์โดยผู้เล่น ตัวอย่างเช่น เทมเพลต Shots and Ammo สุ่มเลือกพื้นที่ใน Erangel เพื่อทำการต่อสู้ และผู้เล่นจะต้องสับเปลี่ยนอาวุธที่ใช้งานให้ครบทั้งหมด นี่มันสมรภูมิอาวุธขั้นกว่าชัดๆ เทมเพลต gameplay เกาะต่อสู้ ผู้เล่นสามารถต่อสู้แบบทีม โดยใช้กลยุทธ์และจังหวะเกมเร็ว ช่วงชิงความได้เปรียบโดยการจู่โจมและคว้าชัยกันเลย เทมเพลต gameplay ชานชาลาซอมบี้ ซอมบี้ได้ยึดชานชาลาแล้ว รีบช่วยตัวประกันเลย อย่าลืมเพิ่มความระมัดระวังทุกครั้งที่เปิดประตูด้วยนะ การแก้ไขแบบกลุ่มขณะนี้ผู้เล่นสามารถรวมทีมเพื่อปรับแต่งผลงานร่วมกันได้แล้ว ปรับปรุงภาพ screenshot ของการปรับแต่งเพิ่มมุมมองของกล้องให้มากขึ้น ตั้งค่าการทดสอบการเล่นขณะนี้ ผู้เล่นสามารถตั้งค่าทีม และเพิ่มบอท AI สำหรับทดสอบการเล่นได้แล้ว ปรับปรุงประสิทธิภาพ เพื่อเพิ่มขีดจำกัดการใช้ทรัพยากรสูงสุดสำหรับผลงานเป็น 20,000 นอกจากนี้เรายังได้ปรับปรุงการปรับแต่งวัตถุแบบกลุ่ม การวางช่องว่าง การควบคุมวัตถุ และการปรับปรุงเกี่ยวกับเนื้อหาอื่นๆ อุปกรณ์จัดการ skill มาพร้อม skill ใหม่ที่สามารถเปิดใช้ gameplay แปลงร่างได้ แปลงร่าง Rapid Smoke Grenade Rapid Stun Grenade การล็อกตำแหน่ง และโซนค้นหา อุปกรณ์จัดการ buff เพิ่มการรองรับ buff แบบกำหนดเอง และ buff ใหม่ 5 แบบ Battleground Saver แพทย์สนาม Frenzy Feast Freeze และ Grenade Guru อุปกรณ์สร้างศัตรู PVE เพิ่มศัตรูใหม่ 3 ประเภท Mutant Berserker และ Ripper ขณะนี้ผู้เล่นสามารถปรับแต่งมุมมองของ monster ได้ อุปกรณ์สร้างมอเตอร์ไซค์เพิ่ม Snowmobile และ Snowbike อุปกรณ์จับเวลา เพิ่มการแสดงตัวจับเวลาบน UI และอื่น ๆ อุปกรณ์เกี่ยวกับเสียง ขณะนี้ผู้เล่นสามารถเพิ่มและปรับแต่งเอฟเฟกต์เสียง Voice Print และอื่น ๆ ได้แล้ว อุปกรณ์สร้าง AI เมื่อบอท AI ทั้งหมดถูกกำจัด คุณจะสามารถเรียกข้อมูลผู้เล่นที่เปิดใช้แล้วทั้งหมดได้ อุปกรณ์ EXP ตัวละคร เพิ่มตัวละครที่สามารถเพิ่มเลเวลได้ในโหมดเกมแบบกำหนดเอง อุปกรณ์ดำเนินการวัตถุแบบกลุ่ม ผู้เล่นสามารถโหลดวัตถุแบบกลุ่ม เข้าหรือออกแบบ dynamic ได้แล้ว อุปกรณ์เอฟเฟกต์พิเศษ เพื่อให้ผู้เล่นสามารถวางเอฟเฟกต์พิเศษหลากหลายแบบ ซึ่งครีเอเตอร์สามารถตั้งค่าเงื่อนไขในการเปิดใช้ได้ การกลับมาของวัตถุตกแต่งธีมหิมะ เพิ่มวัตถุที่เกี่ยวข้องกับการซ่อนแอบ เพิ่มการสร้างปราสาทล่วงหน้า ขณะเดียวกันเรายังได้เพิ่มวัตถุแลนด์มาร์ค PMCG อีกด้วย อย่าลืมมาลองเล่นกันเยอะๆนะ ตั้งค่าการกำจัดแบบหลายรอบ เพิ่มกลไกสำหรับการกำจัดแบบหลายรอบใน1แมตช์ buff แบบกำหนดเอง ช่วยให้ผู้เล่นสามารถกำหนดคุณสมบัติและเอฟเฟกต์ของ buff ได้ด้วยตัวเอง ฟีเจอร์แชทเสียงและตัวอักษร เพิ่มแชทเสียงและแชทตัวอักษรสำหรับผู้เล่นทุกคนภายในแมตช์ฟีเจอร์บล็อก damage ผู้เล่น ครีเอเตอร์สามารถเลือกปิดกั้น damage ของผู้เล่นได้แล้ว ฟีเจอร์แปลภาษาอัตโนมัติ
สามารถแปลข้อความแบบกำหนดเองในผลงานได้โดยอัตโนมัติ
นอกจากนี้เรายังได้เพิ่มการตั้งค่าสำหรับเลเวลตัวละคร รวมถึงการแจ้งเตือนการทดสอบประสิทธิภาพ ปรับปรุงการแสดงผลเมื่อเพื่อนเข้าเล่นผลงาน World of Wonder จะปรากฏสถานะปัจจุบันและโค้ดผลงาน เมื่อได้รับเชิญให้เข้าเล่นโหมด World of Wonder โค้ดผลงานจะปรากฏขึ้นจากเพื่อนในขณะนี้ คุณจะสามารถค้นหาผู้เล่นที่เคยเล่น World of Wonder มาแล้วได้ World of Wonder เวอร์ชันอัปเกรดนี้ สามารถจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ของคุณได้บ้างไหม เริ่มสร้างสรรค์แผนที่ของคุณเองตอนนี้เลย สำหรับการอัปเดตเวอร์ชันใหม่เพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่กลุ่ม community อย่างเป็นทางการ Winner Winner Chicken Dinner และพบกันใหม่ครั้งหน้า